สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะ วันนี้นะคะกับทริปนี้นะคะจะไปไหน จะไปวัดค่ะ <laughs> จะไปทำไมที่วัดนะคะ วันนี้นะคะก็มีเคสนะคะ สัมภาษณ์หลวงพ่อนะคะ ก็ตอนนี้กำลังออกเดินทางนะคะ ไปจากในซอยบ้านนี่แหละหทัยราษฎร์นะคะมีนบุรีนะคะ ก็หลวงพ่อนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่วัดบางบางเพ็งใต้นะคะมีนบุรีนี่แหละใกล้ๆนะคะ ไม่ไกลจากบ้านตอนนี้กำลังออกจากซอยหทัยราษฎร์นะคะ ก็จะไปสัมภาษณ์นะคะ หลวงพ่อที่ทานผลิตภัณฑ์ตัว ดีบูนตัวนี้นะคะ แล้วก็หลวงพ่อเนี่ยมีการสั่งเพิ่มเพราะว่ากินแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะ วันนี้หลวงพ่อท่านสั่งเพิ่มไปทั้งหมดหกกล่องเลยนะคะ แล้วก็ยินดีจะแชร์ประสบการณ์อ่ะนะคะสำหรับใครนะคะที่ได้ติดตามช่องบุ๊กอยู่จะเห็นว่าตอนนี้นะคะบุ๊กจะมีรีวิวที่เยอะที่สุดเลย แล้วก็บุ๊กเนี่ยจะเดินทางลงพื้นที่จริงนะคะเหนือใต้ออกตก คือไปหมดทุกทุกจังหวัดอะถ้าลูกค้านะคะเอ่อบอกว่าอยากแชร์ประสบการณ์นะคะจริงๆอะลูกค้าทานดีเยอะมากๆ แต่ว่ามันก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะสะดวกนะคะ ที่จะให้สัมภาษณ์หรือเปล่านะคะ แต่ว่าอย่างเคสนี้วันนี้นะคะ หลวงพ่อนะคะโทรมาบอกว่าโยมปุ๊กโยมปุ๊กโยมปุ๊กเอ่อมาสัมภาษณ์หลวงพ่อเลยหลวงพ่อยินดีที่จะแชร์ประสบการณ์ เพราะว่าอยากให้คนที่ปวดนะคะได้หายเหมือนหลวงพ่อเนาะหลวงพ่อเนี่ยค่ะปวดเข่าเดินไม่ได้เข่าบวมนะคะ ก็คือเวลาเดินบิณฑบาตเนี่ยจะทรมานมากๆนะคะ หลังจากที่ได้ตัดสินใจลองเห็นโฆษณาบุ๊กอะค่ะ หลวงพ่อก็มั่นใจมากนะคะ แล้วก็สั่งไปทานนะคะ หลังจากที่ทานนะคะ เห็นผลลัพธ์ตั้งแต่สองกล่องแรกวันนี้นะคะ หลวงพ่อประทับใจมากๆ เดี๋ยวมาฟังกันเลยนะคะ ว่าหลวงพ่อจะประทับใจอะไรยังไงบ้างในผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะเป็นเส้นทางที่เรากำลังจะเดินทางไปที่วัดบางเพ็งใต้นะคะ ไม่ไกลค่ะ ก็นะขับรถไปประมาณสัก สิบห้านาที ถ้ารถไม่ติดก็ถึงแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่ในเขตมีนบุรีด้วยกัน วันนี้เราอยู่ในเขตกรุงเทพนะคะ ตามมาเลย นี่นะคะเรามาถึงแล้วนะคะ เอ่อวัดบางเพ็งใต้นะคะ อยู่ที่มีนบุรีกทมของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็หลวงพ่อเนี่ยอยู่กุฏิหกนะคะ ก็ ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะบรรยากาศดีนะคะ วัดนี้ก็จะมีนะคะสำหรับใครที่จะมาทำบุญหรือว่าจะมาท่องเที่ยวก็จะมีตลาดขวัญเรียมนะคะ ซึ่งเป็นที่โด่งดังของเอ่อมีนบุรีมากๆเลยนะคะ อ่านะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปจอดรถแล้วก็ จะไปทำการสัมภาษณ์หลวงพ่อกันนะคะ ว่าหลวงพ่อนะคะมีความประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ
จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยม
ค่ะ มันปวดแบบไหนคะ ปวดแบบลึกๆ
โอ้โหปวด
ปวดแบบ
ปวดแบบอยากจะทุบหัวเข่าจริงๆ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะ วันนี้นะคะปุ๊กอยู่ที่ตลาดบางเพ็งใต้มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ แล้ววันนี้นะคะปุ๊กก็อยู่กับหลวงพ่อนะคะที่ฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ ตัวนี้แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะ วันนี้นะคะหลวงพ่ออยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะว่า หลังจากที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนมีความประทับใจอะไรและอยากจะบอกญาติโยมในวันนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังนะคะเสียงจากหลวงพ่อกันนะคะ นมัสการค่ะหลวงพ่อ
อ่ะขอกอดขอเจริญพรนะโยมนะอาตมาก็พระนพชัยคุณอาตโม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดที่จำพรรษาอยู่แล้วมายี่สิบสี่พรรษาเนี่ยโยมนะ
ค่ะหลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้หกสิบแปดอยู่
ก่อนที่จะหลวงพ่อจะฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนค่ะหลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะ
จะปวดหัวเข่านี่ทั้งสองทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
เริ่มปีสี่สิบเก้าจะเริ่มอ่านี่ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
อ๋อปีสี่เก้าเริ่มปวด ค่ะ หัวเข่าสองข้างแล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหมคะข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าก็ ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะจะเดินลำบากเหมือนเราสลอยในข้อเท้านี่ก็มันเสียวเหมือนมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยก็
เดินแล้ว อ๋อค่ะ
ก็อาตมาก็จะซื้อยาแก้ปวดเป็นยาชุดมาแต่
เป็นมานานหรือยังคะอาการนี้ค่ะ
ประมาณอาการสิบปีแล้วโยมสิบสามปีได้ประมาณ
สิบสามปีที่ทนทรมานทรมานมากเลยใช่ไหมคะ
ก็
แล้วมีการรักษายังไงบ้างคะ
ก็ปวดก็ซื้อยาก็ที่เขาโฆษณาอะไรก็ลองดู
ค่ะแล้วเป็นยังไงคะผลลัพธ์
ก็หายมั่งไม่หายมั่งเนี่ยโยม
หายบ้างไม่หายบ้างใช่ไหมคะ
ใช่โยมก็
แล้วหลวงพ่อรู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ก็ได้ดูอ่า YouTube ของอาตมาก็ลองเปิดดูเรื่องกับพอดีเจอเจอมาสิบกว่าวันที่แล้วนะ
ค่ะ ของของ แล้วทำไมหลวงพ่อถึงตัดสินใจเลือกที่จะซื้อกับปุ๊กล่ะคะ
อ่าจังหวะเห็นว่าญาติโยมที่มาสัมภาษณ์กันก็อายุก็เยอะแล้วเนี่ยหกสิบกว่าแล้วเกือบเจ็ดสิบมั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ลองดู
พ่อก็เลยมีความมั่นใจใช่ไหมคะว่าอ๋อมีการออกสื่อหลายคนแล้วนะคะเห็นบุ๊กสัมภาษณ์หลายคนใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจแล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะมันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อคะ
ใช่ อ่าใช่ใช่ ก็ก็ดีนะประมาณฉันไปสองกล่องก็สิบกว่าแล้วสิบกว่าสิบกว่าซองแล้วอ่าก็เริ่มดี
ค่ะ สิบกว่าซองค่ะ ดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นยังไงคะ
อ่าเริ่มดี
เล่าให้ฟังนิดนึง
ก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ
ขนาดเราฉันแค่สิบซองเนี่ย
ค่ะ จากที่ว่าการปวดหนักนะคะเมื่อก่อนเนี่ยคือปวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยฉันไปเพียงแค่สิบซองนะคะหลวงพ่อนะคะก็สามารถจะสุขภาพดีขึ้น
ใช่ ว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ผมก็
ค่ะเห็นบอกว่าญาติโยมได้ถามด้วยใช่ไหมคะหลวงพ่อตอบว่าไงคะอืมค่ะ
ใช่ใช่ แต่ญาติโยมท่านก็บอกว่าเคยเห็นเหมือนกันโฆษณานี้
อ๋อค่ะ
ก็ยังอยากจะให้อาตมาลองดู
อ๋อค่ะ
<laughs> ถ้า อาตมาเดินบิณฑบาตดีขึ้นท่านคงก็จะเอาตามแต่คงมาทานตามอ่ะ
อ๋อค่ะก็ อ๋อค่ะเมื่อก่อนเนี่ยปวดเท้าญาติโยมก็เห็นว่าหลวงพ่อเดินกระเพกกระเพกปวดเท้าใช่ไหมคะหลังจากที่ทานดีบูนไปสิบซองนะคะหลวงพ่อเดินได้ดีขึ้นนะคะญาติโยมก็มีอาการมีการถามนะคะว่าหลวงพ่อก็เลยบอกไปว่าเจอผลิตภัณฑ์ดีบูนใช่ไหมคะ
อ่า ใช่โยมใช่โยมก็อยากจะบอกญาติโยมนะที่อาตมาก็ลองฉันลองทานรู้แล้วเนี่ยก็ดีขึ้นนะโยมจากที่ว่าได้ทานยา หลายอย่างมาแล้วหลายยี่ห้อหลายหลายหลายอย่างมาแล้ว
ค่ะ
ก็คุ้มราคานะ
มันดีขึ้นแบบดีขึ้นมากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ตรงมันก็สังเกตได้จาก
ดีขึ้นมากเนาะ สังเกตได้ค่ะ
จากช้าๆนี่จะจำวัดแล้วลุกขึ้นมาก็ จะเดินลำบากหน่อย
อืมค่ะ
ก็ดีขึ้น
ตอนนี้ลุกได้สบาย
จะมายาหัวเข่าก็ยังกรึบกรึบอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีดีขึ้นแต่ข้างนี้จะยังดังอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ข้างนี้ก็ค่อยชั่วแล้ว
อ๋อ
แต่นี่ยังนั่นอยู่เนี่ยเดินตอนเช้านี้ตอนตีตีห้า
ค่ะ ค่ะ
ลงมาจากบันไดนะ
ค่ะ
ก็ดีขึ้นนะโยมนะ
อืม ค่ะ แล้วเมื่อก่อนตอนลงขึ้นบันไดคะ อ่า หลวงพ่อมีอาการปวดต้องเดินแบบไหนคะ
ก็ขาลงมันก็ดีหน่อยโยม
ค่ะ
ขาลงก็มาตขาขึ้นก็ต้อง สาวบันไดขึ้นไปหน่อยเพื่อช่วย
อืมอืม ต้องใช้ราวบันไดไต่ขึ้นใช่ไหมคะแล้วตรงข้อเท้าอะคะ
ใช่ไหมใช่
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทาน
ก็ช่วงนี้นี่สิบกว่าวันมานี่ไม่เป็นไรโยม
อ๋อ ไม่เป็นไร คือสามารถลงน้ำหนักได้ไหมคะ
ก็ได้ได้แต่เครื่องน้ำหนัก
ได้ได้มากขึ้นเนาะเมื่อก่อนนะคะ
อ่าได้ตั้ง
ตอนเจ็บแบบมันลงน้ำหนักยังไงคะ หลวงพ่อเวลาที่เราต้องใช้แบบเท้าในการเดินอะค่ะ
พอเดินไปพอถ้าเรา เดินอย่างนี้ไหมนะถ้าถ้าน้ำหนักที่เราจะก้าวขาขาซ้ายเนี่ยก้าวขวามันจะหนักหน่อย
อือฮึ
จะตูงข้อเท้ามันจะเสียวอาตมาก็ขอขอพูดแบบภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม แต่นี้ก็จริงๆก็ก็ลองมาหลายอย่างโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มอันนั้นจะไม่ไม่สูงแต่ก็ไปเรื่อยๆแต่นี้มาคุ้มราคาโยมคุ้มราคาที่อาตมาก็ขอขอบอกโยมกันแล้วกันนะก็ลองดูโยมต้องห้าซองนี้ก็รู้แล้วโยม
<chuckles>
ถ้ายังเป็นสักสี่ห้าปีเนี่ยคงจะดีเพราะอาตมาประมาณเกือบสิบสามปีแล้ว โยมปุ๊กนี่ที่เขามาขายคีคีบูนตอนนี้เขาไม่ได้มาว่าจ้างอาตมาเราโยม อาตมามาลองฉันดูก่อนก็ดีขึ้นจริงๆลองดูโยมถ้าลองถ้าไม่หายก็ถ้าเป็นสองสามปีไม่หายก็มาหาอาตมาวัดบางเพ็งใต้สนามฝันเหลี่ยมได้เลยโยม
อ๋อ หลวงพ่อก็บอกว่าทางเราไม่มีการว่าจ้าง แล้วหลวงพ่อก็ทานแล้วดีขึ้นก็อยากบอกต่อญาติโยมใช่ไหมคะว่า
อ่าบอกก่อนเขาบอก
เพราะว่าฉันเองแล้วก็เห็นผลจริงนะคะ อาวันนี้นะคะไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์นะคะ หลวงพ่อท่านนะคะก็ยังจะมาการันตีด้วยว่าเป็นการทานจริงๆแล้วเห็นผลจริงๆก็จะมาฉันดีบูนให้ให้ท่านผู้ชมดูกันเลยนะคะค่ะ
ใช่
อ่า เดี๋ยวบุ๊กเปิดให้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าถ้าตัวดีบูนนะคะที่ออกจากบุ๊กไปนะคะบุ๊กเป็นโค้ชประจำสำนักงานใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวดีบูนที่ออกไปจะต้องเป็นแบบกล่องแบบนี้นะคะ กล่องสีเขียวนะคะ แล้วจะเขียนว่าดีโบเน่กับดีบูนเป็นชนิดเดียวกันนะคะ แล้วก็กล่องที่ถูกส่งจากสำนักงานใหญ่จะต้องมีเป็นต้องแกะพลาสติกใช่ไหมคะหลวงพ่อนั่นหนาเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ค่ะไม่มีการถูกแกะใดๆทั้งสิ้นเนาะหลวงพ่อเนาะ
แพ็กกิ้งดีมากอยู่แพ็กกิ้งดี
หลวงพ่อบอกว่าเป็นพระไม่ไม่ไม่มุสานะหลวงพ่อเนาะ
ไม่ใช่หรอกโยม
<laughs> นะคะเนี่ยค่ะก็แกะออกกล่องมาแบบนี้ใช่ไหมคะหลวงพ่อเนาะ นี่นะคะ แล้วก็ข้างในมีกี่ซองคะ
ห้าซองจ้ะ
ข้างในมีห้าซองนะคะ
ห้า
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าข้างในจะมีห้าซองจริงหรือเปล่า ตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะคะ ข้างในจะมีห้าซองเปิดมาในนี้นะคะ มีห้าซองเนี่ยนะคะ เป็นห้าซองนะคะ หลวงพ่อฉันวันละ
อ่าหนึ่งซองจ้ะ
วันละหนึ่งซองเท่านั้น
หลังอาหารเช้าโยม
ค่ะเอ่อหลวงพ่อคิดว่าวันละหนึ่งซองมันเพียงพอไหมคะกับที่เราสัมผัสได้ว่าเราสิบวันอ่ะมันมันดีขึ้น
ก็ลองลองถ้าก็จะลองดูคุณภาพ
ค่ะ
แต่ที่ดูดูก็สองซองก็ดี
ค่ะ
เช้าเย็น
เช้าเย็นแล้วหลวงหลวงหลวงพ่อคิดว่าเอ่อสูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นแบบเร่งฟื้นฟูได้ไวไหมคะ
วันละซอง ดีโยมเป็นถูกเข้มข้นดีมาก
ดีนะคะ ค่ะนี่นะคะหลวงพ่อก็เป็นการยืนยันแล้วว่าเพียงแค่วันละหนึ่งซองนะคะกินมาสิบปีสิบวันก็ยังเอ่อดีขึ้นนะคะเดี๋ยวหลวงพ่อจะฉันให้ดูนะคะค่ะวิธีการทานง่ายมากๆเลยนะคะก็คือใช้น้ำประมาณครึ่งแก้วน้ำเย็นนะคะเน้นน้ำเย็นนะคะน้ำเย็นเราปกตินี่เลยนะคะจะเป็นน้ำเปล่าธรรมดาหรือว่าน้ำแช่ในตู้เย็นก็ได้น้ำประมาณครึ่งแก้วแค่นี้นะคะ แล้วเราก็มาแกะตัวดีบูนนะคะอยู่ในซองแบบนี้นะคะแล้วก็เทลงไปเลยนี่นะคะเราได้น้ำแล้วนะคะวิธีการทานง่ายมากๆนะคะแล้วก็ชงผงดีบูนลงไปนะคะเทให้หมดซองนะคะ เทให้หมดซองเลยนะคะเพราะเราใส่สารสกัดเข้มข้นนะคะแล้วก็คนค่ะลูก คนแบบนี้นะคะ หลายๆคนนะคะมีความกังวลว่าเอ่อเป็นแบบชงเนี่ยจะทานยากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ยากนะคะแล้ววันนี้นะคะเรามาถามหลวงพ่อกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะอ่านะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะหลวงพ่อนะคะก็จะฉันให้ดูแล้วเนาะ นี่ก็ละลายประมาณนี้ค่ะละลายง่ายนะคะดีบูละลายง่ายมากๆเลยนะคะ นะคะเดี๋ยวหลวงพ่อนะคะจะฉันดีบูนนะคะเป็นการยืนยันว่าฉันจริงเห็นผลจริงนะคะ
ไม่ใช่
นี่นะคะหลวงพ่อฉันก็ไปแล้วนะคะฉันง่ายนะคะ ค่ะหมดแล้วนะคะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะฉันง่ายไหมคะ
ใช้ง่ายโยมก็
ขมไหมคะ
ไม่ไม่มีคมนั้น
ไม่ขมคาวไหมคะ
ไม่มีค่าโยม
ไม่มีคาวไม่มีขมทานง่ายแล้วก็เห็นผลไวใช่ไหมคะ
จะเห็นเห็นผลใบมาโยม
ค่ะหลวงพ่อก็ประทับใจมากเลยนะคะค่ะสำหรับ คลิปวันนี้นะคะสำหรับการสัมภาษณ์วันนี้นะคะก็เรียกได้ว่านะคะคุณจะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าหลายๆท่านแล้วล่ะนะคะเพราะว่าบุ๊กเองนะคะเป็นคนที่มีเคสสัมภาษณ์นะคะเยอะที่สุดแล้วนะคะแล้วก็วันนี้เป็นเคสที่ดีมากๆนะคะหลวงพ่อนะคะได้มีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้แล้วดีจริงฉะนั้นใครที่ลังเลอยู่หลวงพ่อบอกว่าเป็นยังไงบ้างคะบอกกับญาติโยมนิดนึงค่ะ
อืมก็ ก็ก็ขอเชิญญาติโยม
ค่ะ
ก็ที่ ทาทานยาแก้ปวดแก้อะไรมาหลายอย่างหลายยี่ห้อแล้วโยมก็ยังหายมั่งไม่หายมั่งเพราะอาตมาประมาณสิบสามปีแล้วโยมปวดหัวเข่ามาก
ค่ะ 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 ค่ะ
ปวดจน เขาจะเล่าความหลังให้หน่อยก็ได้นะ
ค่ะ
ที่ช่วงนั้นที่เป็นหน้าปีที่หนาวนั่นนะ
ค่ะ
ก็ปวดปวดแล้วอยากจะเอาค้อนเนี่ยทุบตรงนี้ทิ้งเลยโยม
โอ้โฮ มัน มันปวดยังไงคะหลวงพ่อเล่าให้ฟัง
มันปวดมากปวด ปวดจน
มันปวดร้าว มันปวดลึกยกขาไม่ขึ้น อย่างงี้เหรอคะ?
ลึกปวดแบบจะทนไม่ไหวยังก็
อืม
ยิ่งกับปวดที่เราเป็นแผลที่ปวดอีก
ค่ะ
มันปวดจืดก็ไปในในกระดูกเลยปวดถึงกระดูก
ค่ะ อ๋อ
ช่วงนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นความประทับใจนะคะ อีกเคสหนึ่งนะคะ ที่เรียกได้ว่านะคะ ทุกท่านนะคะ เอ่อ ฟังแล้วก็ตัดสินใจลองทานได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ดีบูนนะคะ ช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่า ปวดกระดูกทับเส้น ปวดสะโพกร้าวลงขานะคะ นิ้วล็อกปวดหลังปวดไหล่นะคะ วันนี้นะคะ บุ๊กกับหลวงพ่อนะคะ ก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อ่ะเจริญพรญาติโยมนะโยมนะขอก็โยมก็ ลองลองลองทานดูโยม ไม่เกินสิบซองก็จะดีขึ้นนะ
อือฮึ ค่ะ
ก็จนเขาเจริญพรโยมนะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะบุ๊กก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ได้ฟังคลิปไปแล้วเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะคะที่ เอ่อ ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลยเนาะ บุ๊กก็อยากจะบอกอะค่ะว่าสำหรับคนที่กำลังลังเลอยู่ว่ามีอาการปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูก อ่า ปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกอะค่ะ ตอนนี้อะค่ะก็ดีบูนเนี่ยถือว่าได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาแรงมากๆ แล้วก็ลูกค้ารีวิวแน่นมากเลยนะคะ โดยเฉพาะบุ๊กเนี่ยคือเป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุด เพราะว่า บุ๊ก อ่า อยากไม่ต้องเชื่อบุ๊กนะคะว่าสินค้าดีนะคะ แต่ว่าให้เชื่อคนที่ทานเนาะ แล้วก็รีวิวของเราเนี่ยออกไปจากลูกค้าทั่วประเทศเสียจริง ตัวจริงเสียงจริงทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะก็ จบกันไปแล้วนะคะ กับวันดีๆแบบนี้นะคะ ก็รู้สึกดีค่ะ เอ่อ เรา เราเป็นตัวแทนขายอะค่ะ เราก็เห็นเวลาลูกค้าแบบกลับมาสั่งเพิ่ม หรือว่าอยากจะบอกต่อรีวิวสินค้าดีๆแบบนี้ค่ะ มีความสุขนะคะ กับการที่ได้ขายผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคลิปถัดไปบุ๊กจะไปจังหวัดอะไรนะคะ แล้วก็ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้บุ๊กด้วยนะคะ ศูนย์จำหน่ายดีบูนดีคอนแทคคุณบุ๊กนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้บุ๊กขอตัวไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย